สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มายืนสังเกตดูต้นทุเรียน ต้นที่ป่วยต้นนี้นะครับ อตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามโมง กับสภาพอากาศที่ ถือว่าร้อนอยู่นะครับวันนี้ ก็เป็นต้นทุเรียนต้นที่ ได้มีการรักษา มาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ ก็ประมาณเจ็ดเดือน ที่ได้รักษามานะครับ ผมก็สังเกต ดู ในเรื่องของใบในเรื่องของต้น ก็สังเกตดูทุกสัปดาห์ แล้วก็สังเกตดูทุกเดือนนะครับ ตั้งแต่ เขามีการฟื้นต้นกลับมานะครับ ก็มาสังเกตดูวันนี้นะครับ ก็มาสะดุดตา ตรงที่ใบนะครับ อพอใบออกมาซึ่งเป็นใบที่กลาง ค่อนข้างที่จะโตนะครับ ก็ถือว่าเป็นใบที่สมบูรณ์นะครับ ผมคิดว่าเป็นใบที่สมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่ ได้มีการฟื้นต้นมานะครับ เป็นใบที่ใหญ่นะครับ ถือว่ามีความสมบูรณ์ ก็ไม่คิดนะครับว่า จะฟื้นต้นได้เร็วปานนี้นะครับ หลังจากที่ ขยับตัวขึ้นได้นะครับ อพอเขาตั้งตัวได้เนี่ย เขาจะขึ้นไวมาก เกี่ยวกับการแทงยอดนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ต่อไป เดือนหน้านะครับประมาณธันวาเนาะธันวามกราเนี่ย อาจจะติดดอกนะครับ เพราะว่าสังเกตดูแล้วนะครับว่า ใบเนี่ยนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ เป็นใบที่มีความสมบูรณ์ นี่ครับ ก็จะรอดูนะครับว่า ถ้าต้นทุเรียนต้นที่ผมทำดอกเนาะ ต้นที่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นต้นโน้นเนาะ กับกับต้นนี้นะครับต้นที่อยู่ตรงนี้นะ ที่ผมได้ใส่ปุ๋ยเพื่อเป็นการลุ้นดอก ถ้าต้นใหญ่ๆพวกนี้ติดดอก ก็จะมาลุ้นดูต้นนี้ด้วยนะครับว่า จะติดดอกด้วยไหมนะครับ นี่ครับ ดูใบค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ ใบหนานะครับใบหนาเลยเนี่ย เนี่ยเป็นใบที่หนาเป็นใบที่ใหญ่ ใหญ่ใช้ได้นะครับเนี่ย ใบใหม่ ใบพวกนี้มันก็เริ่มเข้าสีเนาะ ยังเป็นใบอ่อนอยู่นะครับ เนี่ยใบใหม่ ยังเป็นใบอ่อนนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ใช้ได้เลย ส่วนกิ่งผมก็ยังไม่ตัดนะครับ กิ่งที่เป็นแขนง ก็ปล่อยขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้มีใบเยอะที่สุด กิ่งที่เป็นกิ่งหลักมีอยู่แล้วนะครับ กิ่งที่เป็นแขนง ก็ปล่อยให้ขึ้นมา เพื่อเป็นการเลี้ยงเนาะเลี้ยงลำต้นช่วยกันนะครับ ฟื้นต้นได้เร็วได้ไวนะครับ เป็นใบที่มีความสมบูรณ์ นะครับ ส่วนหญ้า ก็ ยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัด ก็รอใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนที่จะใส่ปุ๋ยผมก็จะตัดหญ้าลงเนาะ ก็ใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็น สิบสอง สามสาม ในการฟื้นต้น ก็ใช้คู่กับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็พาเพื่อนๆมาดู ติดตามดูนะครับ แต่ละช่วงแต่ละจังหวะ แต่ละเวลา ที่ได้มีการฟื้นต้น กลับมานะครับ แต่ก่อนเนี่ยต้นต้นใหญ่นะครับเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนนะครับเป็นต้นที่สมบูรณ์ อพอพอป่วยเนาะพอได้ป่วย ก็ ใบร่วงนะครับ <laughs> ใบร่วง กิ่งแห้ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่ เนี่ย อีกหน่อยนะครับถ้าออกใบออกมาเนี่ยนะครับถ้าใบออกมาเยอะกว่านี้ มันจะมันจะต้นใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ต้นใหญ่กว่าต้นนั้นด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าดูดูแบบนี้นะครับ ใหญ่กว่าต้นนั้นด้วยนะครับ ถ้าต้นเขาเต็มเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาดูต้นทุเรียนที่ที่ป่วยนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับถือว่าเป็นการอัปเดต ให้ได้รับชมนะครับ ที่มีการรักษามาเนาะ ตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ